สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับพบกันเช่นเคยครับกับผมอาร์มคนรักรถโคราชนะฮะ ครับเมื่อวานเราได้เจ้า Nouvo SX 125i หัวฉีดมานะฮะ ก็ ซื้อมาแล้วเราก็เอาเข้ามาเก็บงานทันทีนะขับยิงยาวมาเลยนะ มันมีเสียงดังฮะ แต่สรุปไม่ใช่ชุดข้างนะครับชุดข้างยังปกติอยู่นะกลายเป็นว่าชุดบนนะฮะ มันมีดังมาก็เราก็เลยจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยฮะ ก็ไปซื้ออะไรมาตะกี้นะก็คือเปลี่ยน ลูกสูบนะเปลี่ยนเสื้อสูบ เปลี่ยนลูกสูบเปลี่ยนแหวนนะอะไหล่แท้นะฮะ เสื้อสูบลูกสูบแหวนแล้วก็ น้ำมันเครื่องนะน้ำมันเครื่อง น้ำมันเฟืองท้ายนะที่ต้องเปลี่ยนใหม่นะแล้วก็ หัวเทียนนะครับ น้ำยาหล่อเย็นนะฮะ แล้วก็ผ้าเบรกครับ อันนี้ก็ประเก็นชุดใหญ่นะ ครับ ก็เอาไปใช้งานแบบจบๆนะฮะ ก็ไม่เราไม่ปล่อยผ่านนะก็เห็นว่ามันมีเสียงดังนะเราก็ จัดการโอเวอร์ฮอนซะลูกค้าเอาไปใช้ก็ไปใช้ยาวๆเลยนะ แล้วก็เดี๋ยว อีกสักวันสองวันน่าจะเสร็จนะก็คือเท่ากับเราโอเวอร์ฮอนเครื่องใหม่หมดนะฮะคันนี้ ท่านใดได้ไปก็ คุ้มค่าแน่นอนฮะ ผมบอกได้เลยนะครับว่าพ่อค้ารถไม่มีใครมาทำงี้นะฮะรถมอเตอร์ไซค์กำไรคันไม่กี่ตังค์นะฮะ แต่อย่างเฮียอาร์มจัดให้หมดนะ จัดหนักๆไปเลยครับเนี่ย ขาดทุนไม่ว่าแต่ว่าเสียหน้าไม่ได้นะฮะนี่นะครับ คันนี้ชุดสีสวยทั้งคันนะฮะแล้วก็เครื่องโอเวอร์ฮอนใหม่เพราะฉะนั้นใครได้ไปผมบอกได้เลยว่าโคตรโคตรคุ้ม ขับอารมณ์ feel เหมือนรถใหม่แน่นอนฮะ นี่นะครับก็ติดตามกันไว้นะฮะ รถผมซ่อมก่อนขายนะฮะไม่ได้ขายตามสภาพนะครับผมจะไม่เหมือนพ่อค้าท่านอื่นนะฮะ ที่ล้างลงแว็กเงาๆแล้วก็ขายได้เลยนั่นไม่ใช่ผมนะฮะ นี่นะครับรถเก็บงานซ่อมบำรุงก่อนนะคันนี้ก็จัดชุดใหญ่ไปนะ จริงๆไม่ทำก็ขายได้นะครับแต่ขายแบบไม่สบายใจก็ไม่ขายดีกว่านะฮะนี่นะ อะไรก็อะไรแท้นะ ก็เดี๋ยวยังไงก็ ติดตามไว้ได้ครับเดี๋ยวผมเปิดราคาอีกทีนะ เก็บงานโอเวอร์ฮอนเครื่องชุดใหญ่เรียบร้อยนะ แล้วก็เดี๋ยวเปิดตัวขายอีกที นะครับคันนี้ย้ำนะว่าชุดสีสวยทั้งคันนะเครื่องโอเวอร์ฮอนใหม่นะ อยากได้รถ มือสองใช้แบบสภาพจบๆขับ feel เหมือนรถใหม่ก็ติดตามคันนี้ไว้ครับ โอเคครับผมสวัสดีครับ